สวัสดีค่ะพี่น้อง FC แฟนคลับช่องคุณแม่มาแชร์ FC แฟนคลับวงหมอลำเสียงวิหค นกพงศกร แฟนคลับน้องอ๊ะอาย สกุณาพร มาทักทายกันคือเก่ากับวันศุกร์ที่ 2 กุมภาพันธ์ 2567 ค่ะ เมื่อคืนนี้พี่น้องเป็นจั่งใดค่ะ มีความสุขกันหลายบ่ ในการชมการแสดงของลูกๆ ทีมงานเสียงวิหค พ่อจ๋าลูกจ๋า เมื่อคืนนี้สมหวังตามๆ กันค่ะ ฟินกันหลาย บ่ว่าสิเป็นพ่อจ๋าลูกจ๋า ย่านุ หรือยายสา ทุกคนร่วมแจมสร้างความสุขบนเวที ให้พี่น้องแฟนคลับได้มีความสุข ชื่นอกชื่นใจไปตามๆ กัน แฟนคลับได้โพสต์กันสนั่นหวั่นไหวค่ะ เว้าถึงไลฟ์เมื่อคืนนี้ ทุกๆ คนบอกเลยว่า ไลฟ์นี้ถ้าบ่เข้าสิเสียดายมากๆ เลย ประมาณนี้ล่ะค่ะ นี่คือความสุขของ FC แฟนคลับ แม่นไผสิบอกว่าฉากเดิมๆ โมเมนต์เดิมๆ พ่อจ๋าลูกจ๋าออกมา แล้วก็ลงเวทีขี่หลังกัน เป็นอีหยังที่แบบเดิมๆ แต่ FC แฟนคลับบ่ได้คิดแบบนั้นเด้อค่ะ แฟนคลับทุกคนยังต้องการที่สิเห็นโมเมนต์นั้น อยากมีความสุขกับตรงนั้น เมื่อคืนนี้ก็บ่ผิดหวังเลย เบิ่งไปยิ้มไป ฟิน มีความสุข เบิ่งแล้วยิ้มหลับก็ว่าได้ เป็นจั่งใดคะ หลังจากที่ทุกคนเรียกร้อง พ่อจ๋าลูกจ๋าบ่ได้ขึ้นเวทีนำกัน ถ้าบ่ติดขัดอีหยังเพิ่นก็ขึ้นสร้างความสุขให้ FC แฟนคลับได้ชมกันอยู่แล้วนะคะ เพิ่นเข้าใจค่ะว่าแฟนคลับอยากเห็นตรงนั้น พ่อจ๋าลูกจ๋าร่วมร้องเพลง ร่วมแจมสร้างความสุขบนเวที เป็นอีหยังที่ถ้าบ่มี ก็คือขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไป ความสุขตรงนั้นก็สิบ่ได้เกิดขึ้นให้ FC แฟนคลับได้มีความสุข อันนี้เพิ่นเข้าใจดีนะคะ คุณแม่เองก็ได้วิเคราะห์ไปแล้วเนาะค่ะว่าบางทีก็ด้วยเหตุผลหลายๆ อย่าง ด้วยโอกาสบ่อำนวย คือจั่งที่ผ่านมานั่นล่ะเนาะ ทั้งฝนตก อุปสรรคมากมาย พ่อจ๋าลูกจ๋าบ่สามารถสิขึ้นแสดงสร้างความสุขให้พี่น้องได้เห็น พ่อจ๋าเพิ่นก็ได้ออกมาไลฟ์อยู่เนาะพี่น้อง เคลียร์ประเด็นว่าเป็นหยังพ่อจ๋า บ่ได้ขึ้นเวทีคู่กับลูกสาว งานที่ผ่านมา แฟนคลับแม่ๆ ทุกท่านคงสิเข้าใจนะคะ เพิ่นก็มีเหตุผลของเพิ่นล่ะเนาะพี่น้อง แต่มื้อคืนนี้มีความสุขกันแบบสุดยอดมาก ด้วยการแจมของย่านุกับยายสา เอฟซีแฟนคลับก็คอยติดตาม คอยให้กำลังใจ อย่าถิ่มอย่าป๋า มอบความฮักให้ลูกๆ แล้ว ขอให้ฮักกันตลอดไปนะคะ คุณแม่ก็อยากเห็น อยากติดตาม การเจริญเติบโตของน้องอาอายนำนะคะ ในมื้อหน้าน้องสิเป็นแบบใด สิเก่งไปถึงจุดใด และความสามารถของน้องก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และน้องสิไปถึงจุดสูงสุดแบบใด เก่งไปกว่านี้อีกแบบใด เอฟซีแฟนคลับตัวจริง หลายๆ ท่านก็คงสิคิดคือกันกับคุณแม่ อยากติดตาม อยากเห็นการพัฒนาของน้อง อยากเห็นความเป็นไปเป็นมาของน้องในมื้อข้างหน้า ว่าจุดสูงสุดที่น้องสิได้รับสิเป็นแบบใด ด้านหน้าเวทีน้องสิพัฒนาไปถึงขั้นใด ทุกคนก็ต้องอยากเห็นอยากติดตาม เพราะเฮาให้ใจไปแล้ว เฮาก็ต้องติดตามจนถึงที่สุดละเนาะพี่น้อง ก็อย่าลืมเด้อค่ะ คิวงานมื้อแลงนี้ ที่ลานจอดรถปั๊ม ปตท. ปู่เจ้าสมิงพราย พี่น้องที่อยู่ในละแวกนั้นก็ไปให้กำลังใจกันหลายๆ ค่ะ ไปม่วนๆ กับลูกๆ ทีมงานเสียงวิหค ไปชมความเป็นตาฮักของน้องอาอาย พ่อจ๋าลูกจ๋าแจกความสุขให้พี่น้องอยู่แล้วนะคะ ร่วมแจมโดยยายสา ย่านุจั่งซี้เนาะค่ะ รับรองว่าสนุกแน่นอน คิวงานวันที่ 3 เอ๊ะ คุณแม่บ่แน่ใจนะคะ ที่เพิ่นบอกว่าอยู่ที่อมตะนคร ชลบุรี แต่ในคิวงานของเพิ่นบอกว่าตลาดลาวบางปะกง อำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทรา บ่แน่ใจว่าสองหม่องนี้หม่องใดกันแน่นะคะ ในคิวงาน จั่งใดกะ เพราะคุณแม่อ่านตามในคิวงานของเพิ่นนะคะ แต่ก่อนหน้านี้บอกว่าเป็นชลบุรี แต่คิวงานตอนหลังนี่เป็นฉะเชิงเทรานะคะ รอไปให้กำลังใจกันค่ะ สิเป็นตรงใดก็แล้วแต่ พี่น้องที่อยู่ใกล้ๆ เพิ่นก็คงสิได้รับทราบกันแล้ว ไปกันหลายๆ ค่ะ ไปให้กำลังใจทีมงานเสียงวิหคกัน เอฟซีแฟนคลับทางกลุ่มปิดรออยู่แล้วนะคะ คลิปนี้คุณแม่ขอขอบคุณแฟนคลับทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจช่องคุณแม่มาแชร์ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในทุกๆ การรับชม ลูกๆ ทีมงานเสียงวิหคนะคะ สวัสดีค่ะ
รุ่นหน้าก็สิแบบบ่ บ่ล่ะค่อยว่า
บอกกล้าบอกไผใจมักบ้ารุ่นน้อง ได้เพียงจอบจอบมองมองมองเอาไว้ในใจ เฝ้าลอยสบตา หัวใจคือจังมีแหงแต่เด็ดแต่เด็ดอยากควงแขอ่าง สิพ่อไม่หวังอยู่บ่รุ่นน้องกะจังแม่นลอ ใจน้อหาเกิดขี้แต่ ยานเด ยานตีว่าเอื้อยเท่า ออกไปว่าหาเขา อย่าเจอเขาเมาเปียกเปิดเขาบ่อยู่สองเขา
ต้องให้ยานุอยู่ลูก
ถึงน้องบอกจังใดสาวถึงแม่ทุกทุกหันแม่นสายแน่นแต่เก่า
แต่ผู้บ่าวรุ่นพี่นะลูก รุ่นน้องว่าท่านเกิดดอกลูกเอ้ย
อยากดีว่าเอื้อยเท่า เธอบอกไปว่าหาเขาอย่าไป ขึ้นคาหนานม บ่สมกันดอกเอื้อยเออเขาบ่อยู่สมเท่าเท่าเท่า
ตายแล้ว
กะใจมันหัก
อย่าบ้าให้ยานะ